ท่านพี่น้องที่อีมานที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย พึงทราบเถิดว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ดำรัสว่าคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลิยับลูวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามัละ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างความตาย และได้ทำให้เราได้มีชีวิตเนี่ยลิยับลูวะกุมเพื่อที่จะทดสอบพวกท่านทั้งหลาย อัยยุกุมอะห์ซะนุอามัละ เพื่อต้องการที่จะแบ่งแยกและก็ให้ทราบว่า ใครเป็นบุคคลที่ มีการงานที่ดียิ่ง ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮ์สร้างเรามานั้นก็ต้องการที่จะให้เรานั้นได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความดีละทิ้งในสิ่งที่เป็นข้อห้ามต่างๆและอัลลอฮ์ตะอาลาก็ยังกำหนดบททดสอบ นะครับในเรื่องอารมณ์ต่างๆเรื่องความคลุมเครือต่างๆและใครก็ตามที่ ไม่ได้หลีกห่างจากสิ่งที่เป็นข้อห้ามของศาสนา เท่ากับว่าเขาเหล่านั้นก็จะถูกสอบสวนและถูกลงโทษ ในวันที่เขาจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ และใครก็ตามที่ทำความดีเอาไว้ ตอนที่เขาตายไป ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่อยู่ในหลุมศพและหลังจากนั้นเขาก็จะถูกตอบแทนในสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลาย ฉะนั้นท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอักซิรู ซิกรอฮาซิมิลลัซซาต พวกท่านทั้งหลายนั้นจงนึกถึงสิ่งหนึ่งให้มาก สิ่งที่มันจะตัดขาดความสุข นั่นก็คือความตาย นั่นหมายความว่า ชีวิตในหลุมศพที่เราจะต้องไปพบเจอนั้นคือบ้านหลังแรก เป็นจุดพักพิงแรกของวันอาคิเราะห์ เราจะได้ให้การใช้ชีวิตในดุนยานั้น ทำให้เราเพลิดเพลินจนกระทั่งเราลืมว่าเรานั้นจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ ว่าเรานั้นจะต้องกลับไปพบกับสิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้บนโลกดุนยานี้ สิ่งที่เป็นความดีเราก็ได้รางวัลและสิ่งที่เป็นความชั่วเราก็จะได้รับโทษ ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอันนาร์ ยุรอดูนอะลัยฮากุดูวะวะอาชียา นะครับไฟนรกเนี่ย จะถูกนำเสนอ นะครับตอนที่เราอยู่ในหลุมศพเนี่ย ทุกๆเช้าและก็ทุกๆเย็น นั่นหมายความว่า หากว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนที่กระทำความผิด และกระทำบาปอย่างมากมายตอนที่เขามีชีวิตอยู่บนดุนยานี้ สถานะของเขานั้น ก็คือชาวนรก แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาให้เขาเห็นตอนที่เขา นอนอยู่ในหลุมศพ หะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนะอะฮะดะกุมอิซามาตะอุริดะอะลัยฮิมักอะดะฮูบิลฆอดาติวัลอาชี อินกานะมินอะฮลินญันนะฮ์ฟะมินอะฮลินญันนะฮ์ วะอินกานะมินอะฮลินนารฟะมินอะฮลินนารนบีได้บอกว่าใครก็ตามในหมู่ของพวกท่านเมื่อเขาได้ตายไป เขาได้จบชีวิตลง แล้วเขาถูกฝังในหลุมศพ แน่นอนว่า สถานที่ของเขาที่เขาจะได้อยู่ในวันอาคิเราะห์นั้นจะถูกนำเสนอ ให้กับเขาตอนที่เขานอนอยู่ในหลุมศพ ทุกเช้าและก็ทุกเย็นนบีบอกว่าหากว่าสถานที่นั้น เป็นสวรรค์ เขาได้เห็นถึงสวรรค์ตอนที่เขานอนอยู่ในหลุมศพ หลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขาก็จะเป็นชาวสวรรค์แต่ถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้เขาได้เห็นนรก ตอนที่เขานอนอยู่ในหลุมศพ แสดงว่าวันที่เขาจะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมานั้นเขาก็จะเป็นชาวนรก ฟายุกอลและก็จะมีเสียงกล่าวขึ้นมาว่าฮาดามะกอะดุกะฮัตตายะบะอัสกัลลอฮุยอมัลกิยามะห์ นี่คือสถานที่ของเจ้า นี่คือที่ที่อยู่ของเจ้าในวันที่เจ้านั้นจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์ ท่านพี่น้องครับ ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเห็นสถานะของเราก่อนที่จะเกิดวันกิยามะห์ นั่นหมายความว่าอะไรครับอิหม่ามอิบนุกะซีรได้อธิบายบอกว่าเพื่อเป็นความสุขสำหรับคนที่คนเป็นคนดีและเพื่อเป็นความทุกข์สำหรับคนที่เป็นชาวนรก อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาเห็นสวรรค์ เห็นความสุขความสำราญ ที่เขาจะได้รับในวันกิยามะห์ แล้วอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มความสุขให้กับคนดี และเช่นเดียวกันพี่น้องครับคนที่เป็นชาวนรก เขาก็จะได้เห็นการลงโทษ เห็นบทลงโทษต่างๆอันเจ็บปวดที่เกิดขึ้น มันจะเป็นการเพิ่มความทุกข์ทรมานให้กับ คนที่เป็นชาวนรกฉะนั้นพี่น้องครับท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วมีหญิงยะฮูดีคนหนึ่งได้เข้ามาหานาง แล้วได้พูดถึงการลงโทษในหลุมศพ แล้วผู้หญิงยิวคนนี้ก็บอกว่าอาซะกิลลาฮุมินอาซาบิลกับร ขอให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้คุ้มครองเธอให้พ้นจากการลงโทษในหลุมศพด้วย แล้วท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาก็เข้าไปถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลอาซาบิลกับร การลงโทษในหลุมศพนั้นมันมีหรือ ท่านนบีก็บอกว่าใช่แล้วการลงโทษในหลุมศพนั้นมันมีจริง แล้วท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่าฉันไม่เคยได้เห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากละหมาดเสร็จแล้วนบีจะขอดุอาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากการลงโทษ ในหลุมฝังศพ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธากับท่านบารอบิลอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกุนนามะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีญะนาซะห์ ท่านบารอบิลอาซิบเนี่ยนะครับได้อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการ ฝังศพ ของคนคนหนึ่ง แล้วในขณะนั้นฟะวะกะวะอะลาซะฟีรินกับรและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนอยู่ปากหลุมแล้วท่านนบีก็ร้องไห้จนกระทั่งว่าพื้นดินตรงนั้นชุ่มไปด้วยน้ำตาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีก็ตักเตือนแก่บรรดาซอฮาบะห์บอกว่ายาอิควานี ลิมิสลิฮาซาฟะอิดดู โอ้พี่น้องของฉัน เราก็จะเป็นเช่นเหมือนพวกเขานี่แหละ เราก็จะต้องตายเหมือนกับที่พวกเขาตาย แล้วขอให้พวกท่านทั้งหลายนั้นได้เตรียมพร้อมกับชีวิตหนึ่งที่จะถูกฝัง และก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้องครับท่านฮานีได้อธิบายบอกว่า ในขณะที่ท่านอุสมานบินอัฟฟานนั้นยืนอยู่ปากหลุมอยู่ในหลุมศพ ในกุโบร์แล้วท่านก็ร้องไห้จนกระทั่งว่าเคราของท่านนั้นเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา ฟะกีละละฮูตุซกะรุนญันนะวันนารฟะลาตับกีวะตับกีมินฮาดา คนรับใช้ของท่านอุสมานก็ถามว่า เวลามีการพูดถึงเรื่องนรกสวรรค์ทำไมท่านไม่ร้องไห้ทำไมท่านอุสมานไม่ร้องไห้ แต่เวลามายืนอยู่ปากหลุมกุโบร์เนี่ยนะครับท่านอุสมานหลั่งน้ำตาจนกระทั่งว่าเคราของท่านนั้นเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา และท่านอุสมานก็บอกกับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลกับรุอัวลมานาซิล นะครับมินมานาซิลิลอาคิเราะห์ อุสมานก็บอกว่าท่านนบีเคยพูดว่า กุโบร์เนี่ยเป็นจุดพักพิงแรกของบรรดาจุดพักพิงทั้งหลายของโลกอาคิเราะห์ฟะอินนะจามินฮูฟะมาบะดะฮุไอซารุมิน หากว่าใครก็แล้วแต่ที่เขารอดพ้นจากการลงโทษในหลุมศพและสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือวันเกียรตินั้นก็จะเกิดแต่ความง่ายได้ ใครรอดในหลุมศพพี่น้องครับวันเกียรติเขาสบาย วะอิลลัมยันจูมินฮูฟะมาบะดะฮุอาชัดดุมิน และใครก็ตามที่เขาไม่รอดพ้น จากการถูกทดสอบในหลุมศพ แน่นอนว่าชีวิตหลังจากนั้นคือวันเกียรตินั้นจะเจอแต่ความยากลำบากอีกหลายเท่า และท่านนบีก็บอกว่ามารอไอตุมันซารันกัดอิลลาวะกับรุอัฟซะอุมิน ไม่มีอะไรที่มันจะน่าสยดสยองน่าหวาดกลัว ยิ่งไปกว่าสุสานอีกแล้ว ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย นี่คือจุดแรกที่เราจะต้องไปพบกับสิ่งที่เราได้กระทำนี่คือบ้านหลังแรกที่เราจะต้อง พบเจอทุกคนในวันที่เรานั้นถูกเอาดินกลบหน้า และเมื่อใดก็ตามที่เรารอดพ้นที่แน่นอนพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เราจะได้รับความง่ายดายในวันกิยามะฮ์ และใครก็ตามที่ไม่รอดพ้นในหลุมศพ ความหนักหน่วงและบทลงโทษอันหนักหน่วงในวันกิยามะฮ์นั้นรุนแรงกว่าหลุมฝังศพอีกหลายเท่า นี่แหละครับที่เป็นสาเหตุให้ท่านอุสมานนั้นต้องหลั่งน้ำตาออกมา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อิซาวุฎิอัตญะนาซะห์ เมื่อญะนาซะห์นั้นถูกแบกขึ้นบนไหล่ของคนที่จะไปส่งเขาที่หลุมศพ นะครับถูกหามไปที่หลุมศพ ฟะอินกานัสซอลิฮะ หากว่าศพนั้นเนี่ยเป็นศพดี ไอ้ศพเนี่ยจะมีเสียงพูดขึ้นมาว่ากัดดิมูนีกัดดิมูนี ขอให้รีบนำศพของฉันรีบไปฝัง แต่ถ้าหากว่าศพนี้เป็นศพที่ไม่ดี นะครับ ศพเนี่ยจะพูดขึ้นมาว่ายาไวละฮะไอนะยะซฮบูนบิฮา พวกเจ้าจะนำฉันไปไหนพวกเจ้าจะนำฉันไปไว้ที่ไหน และท่านนบียังบอกอีกว่า หากว่ามนุษย์นั้นได้ยินการทรมาน การลงโทษในหลุมศพ จะไม่มีใครรอดชีวิตจากเสียงนั้นได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้มนุษย์ได้ยินเสียงบทลงโทษในหลุมศพ นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้มนุษย์นั้นได้ยินการลงโทษในหลุมศพแต่เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ได้ยินก็แล้วแต่พี่น้องครับ มนุษย์ไม่สามารถที่จะทนต่อเสียงนั้นได้ แน่นอนว่าเราทุกคนนั้นจะต้องพบเจออย่างแน่นอนท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนคนนั้นจะเป็นคนปฏิเสธทุกคนจะต้องถูกทดสอบในหลุมศพ แล้วก็จะต้องเจอกับบทคำถามที่บอกว่ามะร็อบบุกะ พระเจ้าของท่านคือใคร นะครับมันนบียุกะนบีของท่านคือใคร มาดีนุกะศาสนาของท่านคือศาสนาอะไรนี่คือสามคำถามที่ มาลาอิกะห์นั้นจะ ถามเรา มาลาอิกะห์นั้นจะทดสอบเรา